งบน้อยเวลาน้อยอยากพูดอังกฤษคล่องต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ
English Munmun กับ Teacher สลาตัน เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า
ตอนนี้ English Munmun มี follower อยู่ 200,000กว่าคน และนักเรียนเรียนออนไลน์นะครับอยู่หมื่นกว่าคนคำถามก็คือทำยังไงพูดอังกฤษเป็นใช่ไหมข้อแรกเลยคุณต้องเรียนภาษาอังกฤษเหมือนเรียนดนตรี คือมี input และก็ output ใช่ไหมครับ input คือมีการซ้อมฟังฟังในสิ่งที่เข้าใจ output คือมีการซ้อมแต่งประโยคและออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ เน้นใช้ pattern ที่ง่ายที่สุดนะครับ ลองเริ่มจากพูดถึงสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันก่อนก็ได้นะครับ ข้อที่2นะครับก็คือการคุยภาษาอังกฤษกับคนจริงๆนะครับ learn with a community นะครับ มีแอปพลิเคชันมากมายเลย ที่จะช่วยให้คุณได้วิดีโอคอลนะครับกับชาวต่างชาติที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่ หรือแม้กระทั่งกับเจ้าของภาษานะครับ อย่างเช่น Omegle นะครับก็ได้หรือว่าพวก Google Meet พวก Zoom อะไรเงี้ยครับได้หมดนะฮะอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นการเรียนภาษาที่ธรรมชาติที่สุดนะครับผม และก็จะช่วยให้คุณมีกำลังใจและแรงบันดาลใจให้ฝึกภาษาอังกฤษอย่างต่อเนื่องครับ ข้อต่อไปครับ learn with entertainment นะครับ สังเกตนะครับ คนที่ดูหนังภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กและไม่ดูหนังไทยเลย หรือว่าฟังเพลงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คนเหล่านั้นเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเป็นทุกคนสังเกตไหมแล้วก็เด็กๆก็เหมือนกันนะครับ อย่างร้านส้มตำข้างๆบ้านผมเนี่ยลูกเขาดูการ์ตูนภาษาอังกฤษตั้งแต่เกิดแล้วดูการ์ตูนไทยน้อยมากนะครับเขาพูดภาษาอังกฤษเป็นเหมือนเด็กอินเตอร์เลยครับ ข้อสุดท้ายนะครับ 80% self learning and 20% formal learning แปลว่าเรียนเอง 80%และเข้าห้องเรียนแค่ 20%นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ภาษาเนี่ยต้องใช้ความสม่ำเสมอนะครับ และต้องใช้ความง่ายด้วย ถ้าคุณสามารถหาเครื่องมือหรือหลักสูตรออนไลน์ที่ช่วยคุณเรียนภาษาอังกฤษได้ด้วยตัวเองทุกวันแบบง่ายๆนะครับ ฝึกแต่งประโยคง่ายๆ ตาม pattern ต่างๆ เป็น step by step นะครับ จนคุณสามารถพูดได้ 600-700 ประโยคพื้นฐาน พร้อมการซ้อมฟังแบบโต้ตอบนะครับผม เพียงวันละ 20 นาที คุณก็สามารถเห็นผลได้นะครับ ภายใน 1-3 เดือน ขอแค่ว่าทำทุกวันนะครับ อย่างน้อย 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ท้ายครับ ถ้าอยากเรียนฟรีทำยังไง เข้าไปในเพจ English Munmun ได้เลยครับ มีทั้งภาพคำศัพท์นะครับ หลายร้อยคำเลยนะฮะแจกฟรี แล้วก็มีหลักสูตรสรุป grammar สั้นๆ แถมด้วย พร้อมกับหลักสูตรตัวอย่างอีกมากมายที่อาจจะตรงใจของคุณนะครับ เราเน้นนะครับสำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์และอยากพูดภาษาอังกฤษให้เป็นเร็วที่สุด ฉะนั้นไม่ยากแน่นอนครับ โอเคครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากเรียนอังกฤษแบบไม่ต้องแปลต้อง English Munmun กับ Teacher สลาตันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบกดไลค์ก็ใช่กดแชร์เรียนอังกฤษไม่ต้องแปลกับ English Munmun English Munmun กับ Teacher สลาตัน เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า